สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเช้านะคะ ชื่อว่า Pig in a Blanket หรือว่า พัฟไส้กรอกบ้านเรานั่นเองนะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ง่ายๆเลยก็คือมีไส้กรอก แล้วก็มีแป้งพัฟ อันนี้เป็นแป้งพัฟเพสทรีนะ ไส้กรอกพอดีหวานมีไส้กรอกหลายแบบหวานก็เลย ไม่รู้ว่าแป้งพัฟมันจะต้องใช้เยอะแค่ไหนหวานก็เลยลองดูนะ อันนี้ อันนี้ไส้กรอกของเกาหลี อันเนี้ยอร่อย เป็นรสบูโกกินะ แล้วอันนี้ของ เอ่อไส้กรอกเยอรมัน อันนี้ก็อร่อย ส่วนอันนี้ของอเมริกา เออ เค็มที่สุด แล้วก็มันเยอะ แต่มันก็อร่อยที่สุดเท่าที่หาได้ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ ในหนึ่งห่อนะคะ ในหนึ่งห่อของแป้งพัฟเพสทรีก็จะมีแป้งพัฟเนี้ยสองแผ่นนะคะ เราก็เคลี่ยไว้เลยนะ ให้มันคลายความเย็นนะคะ เพราะว่าจริงๆออกมาจากช่องฟรีซเนาะ แล้วก็ระหว่างที่ทำนี้ก็อุ่นเตาอบด้วยนะ ไฟของหวานใช้ไฟ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ก็เราใช้ มีดพิซซ่าแบบนี้นะ แล้วก็ สไลซ์ แป้งพัฟให้เป็นชิ้น ยาวๆเล็กๆ อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็เอามีดหั่นได้นะ อืม ประมาณอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไส้กรอก ไส้กรอกเกาหลีมันจะมาเป็นอันเล็กๆอย่างนี้นะ เหมือนไซส์ค็อกเทลบ้านเรานะ ซึ่งอันเนี้ยดีมาก ก็เอาไส้กรอกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาแป้ง พัน ทำง่ายๆค่ะ เนี่ย พันแค่นี้ค่ะ พันให้มันชิดกันนะ พันให้มันชิดๆกัน ก็ยืดหน่อยก็ได้ยืดแล้วก็พันไปด้วยพร้อมๆกันนะ เพราะว่า ถ้าไม่ยืดมันอาจจะ หนาไปนิดนึง นี่พอมันสุดนะคะ ก็จับมันแปะไว้งี้ แล้วก็ดึงออก นี่ก็ได้แล้วหนึ่งอันนะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกี้หวานทำไส้กรอกเกาหลีหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำอันที่เป็นไส้กรอกเยอรมันนะ ก็ <coughs> มันยาวเนาะ หวานจะหั่นสามดีกว่า หั่นครึ่งก็ได้ค่ะ หั่นครึ่งก็ได้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ห่อเหมือนเดิมค่ะ เฮ้ย ไส้กรอกอันนี้อร่อยมากเลยนะ <coughs> คือคนอยู่เมืองไทยก็จะมีไส้กรอกอร่อยอร่อยทานใช่ไหม แบบ เซเว่นอีเลฟเว่น อะไรอย่างเงี้ย ก็มีของญี่ปุ่นของอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไส้กรอกอเมริกันมันจะเค็มมากนะคะ แล้วก็ หนังมันจะไม่กรอบเท่าไหร่อ่ะ หวานก็ไม่รู้ทำไม แต่ว่า ของยี่ห้อนี้ซึ่งเป็นของเยอรมันเนี่ย คือทำใน ทำในอเมริกานี่แหละ แต่ แต่เขาบอกว่าสูตรมาจากเยอรมัน <coughs> อันเนี้ยอร่อย เหมือน เหมือนที่หาทานได้ในเมืองไทย ก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราพันแป้งพัฟเสร็จหมดแล้วนะ เราก็จะ ทาไข่ค่ะ เวลาอบออกมาจะได้สีสวยนะ ผิวด้านหน้าเขาจะได้สวย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ ไฟ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันตอนอบเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพิ่งอบออกมาร้อนๆเลย Pig in a blanket ค่ะ หรือว่า พัฟไส้กรอกนั่นเอง น่าทานไหม รับรองว่าอร่อยหัวฟาดค่ะ